คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
มารับชมย้อนหลังนะคะฮานอยงวดวันที่ 14 เดือน 4 นะคะ เดือนเมษา 2565 ก็เด่นให้ตามนี้นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ ผลฮานอยปกตินะคะ ที่พี่ริวทำสูตรสำหรับฮานอยปกติก็หลุดนะคะ พี่น้องจะชิวเฉียดเนาะนี่ให้7 7 4 5 ออก 7 6 4 นะคะ ไก่เคียงเนาะจะไก่เคียงนะคะ ให้ 7 4 ออก 6 4 นะคะ 4 5 นะคะหลุดเนาะจ้ะแต่ว่าเลขเวลาทำสูตรน่ะมี 6 4 อยู่พี่หลิวบ่ได้จับเนาะจ้ะบ่ได้จับมาตัดออกเนาะจ้ะนี่ตัดออกนะคะ ตัวเลขที่จับไว้นะมีอยู่ 4 6 นะคะแล้วเราก็กลับเนาะเอาแตะข้างบนเนาะจ้ะเอาแตะแถวนี้ตัดออก ถ้าจับดีๆมันก็จะมี 7 4 6 นะคะ 3 ตัวแตกนะคะถ้าจับเป็นเนาะจ้ะนะคะ นี่ละจะจับหน่อยโตกับมีความเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะมีความเสี่ยงนะคะเพื่อนๆมันเข่าอยู่แต่ว่าจับบ่หมดเนาะจ้ะน้อยปกตินะคะเราไปรับชมคลิปต่อไปเลยจ้ะสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่น้องจ้านะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ้าก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ พี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ แนวทางลาวอ๋อไม่ใช่ลาวนะคะ ขออภัย แนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยนะคะหวยฮานอยนะคะ วันที่ 15 เดือน 4 65 นะคะ เดือน 3 เดือน 4 วิ่ง 5 นะคะ ตัวเลขเด่นตัวเลขตารางอยู่ตรงนี้นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ เสียงบะมิดเนาะจ้านี่ <laughs> นะคะ เราไปรับชมจับคู่เลยค่ะนะคะ นะคะจับคู่ ก็จะมีนะคะ3 4 4 5 4 7 6 7นะคะก็ ขีดเส้นใต้เพราะว่าเด่นหมดเลยนะคะ แล้วก็มี นะคะ3 5 5 4พี่ริวลืมเนาะ4 5เรายังมี5 4ตัวไปกลับของเรานะคะ3 7 6 5เด่น3 5 5 4แล้วก็6 5ตัวเดียวกันนะคะ5 4 4 5นะคะ ไม่เหมือนงวดก่อนจับไม่หมดนะคะ ตอนนี้จับหมดทุกตัวเลยก็มีเลขเบิ้ลนะคะถ้าเบิ้ลมาก็จะ4 4 5 5 4 6ยังมี4 6มาอีกนะคะ8 2นะคะ เลข3ตัว งวดที่แล้วก็เกือบแตก3ตัวนะคะ เลขที่ออกหน่อยปกติก็7 6 4พี่หลิวให้7 4 5นะคะใกล้เคียงมากนะคะ8 4 7นะคะ3 5 4นะคะเด่น4 5 3ด้วยนะคะ นี่เด่นนะเลข3ตัวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอให้ รวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ